สวัสดีครับ เช็คดวงยืนหนึ่งวันนี้กับผมคฑาชินบัญชร วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นสองค่ำเดือนห้าปีเถาะครับ วันนี้มีดาวเกตยกเข้าสู่ราศีกันในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ ชาวราศีกันสามารถสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ วันนี้จัดเป็นวันมะโรงไม่ถูกกับวันจอ เป็นวันจมและยังเป็นวันโลกาวินาศนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการทำงานมงคล การออกรถและการขึ้นบ้านใหม่ เวลามงคลวันนี้คือ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคลรับพลังบวก สีมงคลวันนี้คือสีแดง โชคลาภ สีชมพู หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดี ความสุข สีดำ สุขภาพแข็งแรง ณเมตตา เลขมงคลเสริมพลังบวกเฮงยืนหนึ่งวันนี้นะครับ เกี่ยวกับสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง ตลอดทั้งปีมีแต่ความสุข ความสำเร็จ ความราบรื่น สาม หก ห้า เก้า สามร้อยหกสิบห้า วันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ เก้า สาม หก ห้า เป็นชุดเลขที่มีความหมายถึงความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง มีคนรักที่ดี สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัว สาม สี่ ห้า เก้า มีความหมายถึงผู้สูงอายุหรือสมาชิกในครอบครัว มีความสุข สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจะแข็งแรงสมบูรณ์นั้น ตัวเลขมงคลเป็นแค่ความเชื่อ สิ่งสำคัญนั่นก็คืออาหาร อากาศ อารมณ์ที่ดี และที่สำคัญระบบขับถ่ายที่ดี ก็จะส่งผลดีให้กับชีวิตของเรามีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงครับ นอกจากสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงแล้ว สุขภาพจิตและสุขภาพใจก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับ ยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ด้วยการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา พบกับเช็คดวงยืนหนึ่ง ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็คดวงยืนหนึ่งโดยซิสเลนอาคา ขับซิดเที่ยวไทยรับพลังบวก